วันนี้จะมารีวิวเปลสนาม เปลพกพาหรือเปลแคมปิ้งนะครับ ยี่ห้อ Naturehike นะครับ ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมกันนะครับ เป็นเปลสำหรับกางและนอนราบนะครับ สามารถกางในเต็นท์ก็ได้ หรือว่ากางนอกสถานที่ก็ได้นะครับ เรามาดูกันว่ามันน่าใช้หรือดียังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ ตัว packaging ที่ให้มาเป็นกระเป๋านะครับ หิ้วได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถสะพายได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมี เย็บมาสำหรับรู ร้อยอุปกรณ์นะครับ ใส่ตะขอ carabiner หรืออะไรเงี้ยครับ ร้อยอุปกรณ์นะครับ ตัว packaging ทั้งหมดเนี่ยหนักประมาณสามกิโลนะครับ ขนาดก็ประมาณห้าสิบเซนได้นะครับ ความอ้วนน่าจะประมาณสัก แปดนิ้ว ประมาณยี่สิบเซนนะครับ โดยประมาณนะครับ ไม่น่าเกินนี้ เกือบๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะครับว่าข้างในมีอุปกรณ์อะไรมาให้และน่าสนใจแค่ไหนนะครับ เอาละครับ ทีนี้เราจะมาแกะดูนะครับว่าข้างในมีอะไรมั่งนะครับ มี คู่มือนะครับ การประกอบนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ในซองก็ไม่มีอะไรครับ มีแค่นี้นะครับ ครับ ในนี้มีอุปกรณ์อะไรมาให้เรามาดูกันนะ ตัวนี้ จะเป็น ตัวขานะครับ ของเปนะครับ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าใส่ก็จะเตี้ย สูงแล้วแต่เราชอบเลยนะครับ ถ้าใส่ก็จะมีความสูงขึ้นมานะครับ ตัวนี้ เนี่ยกระเป๋าตัวเนี้ยเมื่อกี้ผมลองชั่งดูนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือหนักประมาณ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อย กรัมนะครับ หรือประมาณเจ็ดขีดถึงแปดขีดได้นะครับ ก็ เมื่อกี้มันทั้งเซ็ตประมาณสามกิโลนะครับ ถ้าเราแบบอยากเบานะครับกรณีแบกก็ไม่เอาตัวนี้ไปก็จะ save หนักไปได้เกือบโลเลยนะครับ ประมาณ เจ็ดถึงแปดขีดก็ตัวกระเป๋าน้ำหนักก็จะเหลือแค่สองโลเศษๆเลยนะครับ ประมาณสองโลสอง สองโลสามนะครับ อันนี้จะเป็นตัว โครงสร้างคานรับน้ำหนักนะครับ ซึ่งจะให้มา สามชิ้นนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ายังไง ตัวนี้ค่อนข้างประกอบง่ายเลยนะครับ ก็ ใส่มาปุ๊บก็ดันแค่นั้นเองครับ ตัวนี้เวลาใส่นะครับ ก็ใส่ให้มันถูกด้านด้วยนะครับ เพราะว่าสังเกตนะครับจะมีด้านโค้ง เห็นไหมครับ ด้านโค้ง โค้งขึ้นนะครับ เป็นตัวรับน้ำหนักนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะถางออกเวลาเราขึงเปนะครับ เวลาวางมันก็จะเป็นแนวนี้นะครับ เรียบ แล้วก็เงยขึ้น ถ้าเกิดกรณีที่เราใส่ผิดด้านนะครับ มันก็จะ องศามันก็จะไม่ได้นะครับ ตัวนี้ระยะก็จะเข้ามานะครับ เห็นไหมครับ นะมันก็จะไม่ได้นะครับ นะครับ เราดูกัน สามชิ้นนะครับ ประกอบด้วยสามชิ้น ตัวนี้ก็คือ โครงคานอีกตัวหนึ่งนะครับ สำหรับรับน้ำหนัก เป็นอลูมิเนียม เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า แบบสี่ท่อนนะครับ ก็ เป็นตัวที่วิ่ง คานรับอีกเส้นหนึ่งนะครับ สองเส้นนะครับ นะครับ มีให้มาสองเซตนะครับ ส่วนนี้เป็นผ้านะครับ ก็มีอธิบายวิธีการประกอบอยู่นะครับ เป็นผ้า เป็นผ้าออกฟอร์ดนะครับ ความหนาก็ระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูร้อยนะครับ ตรงปลายนี้ครับจะมีตัวปิดหัวนะครับ แล้วก็ดึงรับนะครับ เดี๋ยวเราจะลองประกอบดูนะครับว่าประกอบง่ายยากยังไงนะครับ เอาครับ เราจะลองประกอบดูนะครับ เอาขาลงไปก่อนนะครับ ตัวนี้จะมีรูร้อยนะครับ เราก็ร้อยเข้าไป ไปไล่เข้าไป ก็จะมีตัวล้างนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ล้างแล้วก็กดเข้าไปง่ายๆครับปึ๊บ เสร็จไปหนึ่งข้าง ข้างที่สอง ครับคราวนี้ก็จะได้โครงขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับโครง ครับเดี๋ยวเราก็จะมาประกอบ ให้ดูกันนะครับ สังเกตนะครับตรงนี้จะเอ่อเมื่อกี้ท่อนแป๊บนะครับจะมีเส้นตรงกลางนะครับคือข้อต่อตรงกลางนะครับเวลาเราประกอบก็คือ ควรที่จะเอาตรงนี้ครอบให้อยู่ตรงกลางมันนะครับ ดูกันนะครับอันดับแรกแล้วก็ ล็อกเข้าข้างนึงก่อน ล็อกเข้าไปได้เลยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็พยายามมันจะตึงหน่อยนะครับจะค่อนข้าง อาจจะต้องใช้แรงนิดนึงนะครับเราก็พยายามใช้เทคนิคนะครับคือกดกดด้านนี้ลงไปนะครับแล้วก็อีกมือหนึ่งดันตัวโครงสร้างขึ้นมานะครับ ใช้อุ้งมือเนี่ยครับกดนะครับ พอกดเข้าไปเห็นไหมครับมันก็จะง่ายแล้วเรากด เห็นไหมครับก็จะง่ายนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู อีกทีนะครับ ใส่ด้านหนึ่งก่อนนะครับจะล็อกเข้าไปนะครับแล้วเราก็ใช้อุ้งมือครับ อุ้งมือนะครับจับเงี้ยครับ แล้วก็อีกมือนึงก็เหนี่ยวนะครับ กดลงไปเลยนะครับอีกด้านหนึ่งกดเข้ากดลงครับอีกด้านกดขึ้น แค่นี้ครับมันก็จะค้ำแล้วเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะแค่นี้เองครับ ดีนะครับเดี๋ยวทำให้ดู ล็อกเข้าไปก่อนด้านหนึ่ง นะครับมันล็อกเข้าไปละทีนี้เราก็ ใช้อุ้งมือ นะครับแล้วก็มือหนึ่งเนี่ยดันตัวนี้ขึ้นมาอีกมือนึงกดลงนะครับ แค่นี้ครับง่ายๆครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะเอากล้องจับวิธีใส่อีกทีให้ดูนะครับ จะสาธิตให้ดูนะครับวิธี การถอดใส่นะครับว่า ถอดยังไงใส่ยังไงแบบง่ายๆนะครับกรณีที่เราประกอบขาแล้วนะครับ แล้วเราต้องการถอดนะครับก็แค่บิดนะครับ ปึ๊บหลุดเลยนะครับหลุดละแล้วเวลาประกอบก็ทำเป็นโครงสร้างเสร็จเราประกอบก็ ยึดไปก่อนข้างหนึ่งนะครับ นะครับเห็นไหมครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็ คือพยายามกดด้านนี้ลงไปนะครับแล้วก็ด้านนี้ก็พยายามรั้งขึ้นนะครับแล้วก็เข้าหากันนะครับ ครับเห็นไหมครับแล้วก็ แค่นี้เองครับง่ายๆ เดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบนะครับ เวลาปลดก็แค่ ออกละ เราใส่ก็ล็อกข้างหนึ่งก่อนนะครับ ครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ นะครับ ก็ดูดีๆอ่ะ จับกล้องให้ชัดๆนะครับ ก็กดด้านนี้ลงไปนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็พยายามงัดขึ้นมา แค่นี้เองครับ เห็นไหมครับ ก็กด โอเค ครับ เมื่อกี้พอเรา ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า มีความตึงนะครับ มีความตึง นะครับ สามารถนอนได้ละ ทีนี้ นะครับ เดี๋ยวเราดูเห็นไหมครับ ก็คือเป็นแบบเตี้ย นะครับ แบบเตี้ยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับ ก็นอน ได้สบาย นะครับ เห็นไหมครับ โอเค เป็นแนวแนวราบนะครับ ซึ่งก็ข้อดีคือจะไม่ ปวดหลังหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ จะตัดปัญหาเรื่อง พื้นกรณีที่พื้นไม่เท่ากันนะครับ ตะปุ่มตะป่ำนะครับ การที่เราใช้แผ่นรองนอนหรืออย่างอื่นก็อาจจะ ติดก้อนหงก้อนหินอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างนี้ก็จะลอยจากพื้นขึ้นมา ก็จะเรียบนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดู ว่าต่อขานะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ มันจะสูงขึ้นมาอีก เดี๋ยววัดก่อนดีกว่าครับว่าถ้าเกิดขนาดนี้สูงประมาณเท่าไหร่ อ่าตอนนี้สูงจากพื้นประมาณ สิบแปดเซนนะครับ หรือประมาณเจ็ดนิ้วนะครับ ก็ สูงกำลังดีนะครับ ก็ นั่งก็ไม่ปวดหลังมาก ถ้าเรากรณีนั่งอย่างนี้ มันก็จะไม่ปวดหลังมาก ดีกว่านั่งกับพื้นนะครับ นะ มันก็จะดีกว่านั่งกับพื้น ความกว้างของเปลเดี๋ยววัดดูนิดนึง อ่า หกสิบแปดเซนนะครับ หกสิบแปดเซน ความยาว ความยาว ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเซนนะครับ ถ้าเกิดคนตัวสูงก็อาจจะ นิดนึง แต่สำหรับผมก็สบายครับ เดี๋ยวเรามาประกอบขาให้ดูกัน ซึ่งขาที่ให้มามันก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สิบสอง ชิ้นนะครับ ก็ ใส่ไปตาม รูเลยนะครับ มันจะองศาเฉียงๆหน่อย มันจะมี ด้านจะมีสปริงนะครับ รับเพื่อกันหลุดนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลย ถ้าจะให้ดีผมว่าเอาด้านสปริงอ่ะอยู่ด้านในนะครับ ที่ด้านองศาเอียงแล้วใส่มาว่ามันจะใส่ได้ง่ายกว่า นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็ประกอบขาเสร็จแล้วนะครับ จะเห็นได้นะครับว่า เข้ารูปล็อก ทุกอย่างนะครับ ตัวโครงสร้างรับ แรงรั้งนะครับ นะครับ ตัวโครงคานนะครับ เห็นไหมครับ ทางรับรั้งกับตัว เปนะครับ ทำให้มีความตึงนะครับ ตัวนี้จะมี สามรับ หัวท้ายกลางนะครับ ตอนนี้ก็ความสูงขึ้นมา ระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองวัดนะครับ น่าจะประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เซนได้นะครับ อ่า ประมาณ สี่สิบ เซนนะครับ จะลอง นั่งให้ดูกันนะครับ ก็ โอ้ดีเลยครับ ถือว่านั่งใช้ได้เลยครับ ความตึงดีเลยครับ โอ้ชอบชอบชอบ อืมไหนลอง ความนอนก็ใช้ได้เลยครับ ความตึง ถือว่าดี ระยะ สำหรับผมมันโอเคครับ นอน ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ ถ้าคนนั่งสองคนก็เวลานั่งคุยกันก็นั่งได้นะ แทนโซฟา ได้นั่งได้ แต่อย่าไปนั่งตรงนี้นะหงายท้องนะครับ นั่งตรงนี้หงายท้องได้นะ ซึ่ง ตัวนี้นะครับ ผมว่าโอเคนะครับ นอนใช้ได้เลย นอนดีนั่งสบาย ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิว เปตัวหนึ่งไปแล้วนะครับ ที่ คล้ายๆเปอะครับ มันจะโค้งๆหน่อย มีฐานนะครับ แต่ไม่ต้องผูกเชือก ซึ่งตัวนั้นผมชอบมากกว่านะครับ มันนอนรู้สึกผมว่า ผมชอบนอนสไตล์นั้นมากกว่า แล้วก็มันมีความให้ตัวเวลาเรานอน แต่ตัวนี้มันจะได้ เขาเรียกว่าถ้าคนไม่ชอบนอนเปก็อาจจะชอบแบบเนี้ย แต่แล้วแต่คนชอบครับ แต่ผมก็ชอบสองตัวนะ แต่ถ้าให้เลือกได้ผมชอบนอนทรงที่เป็นเปสนามที่ผมเคยรีวิวก่อนหน้านี้สามารถ เอ่อ ไป ดูได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองวางลิงก์ YouTube ไว้ ในคอมเมนต์นะครับด้านใต้นะครับ อืม ยังมีระยะนะครับที่เราลงไปนอนนะครับ ไม่ถึงตัวโครงสร้างนะครับ สรุปสำหรับเปลตัวนี้นะครับ ก็ เหมาะสำหรับนำไปแคมปิ้ง car camp นะครับ ก็ เหมาะเหมาะเหมาะสำหรับแคมปิ้งมากกว่านะครับ รถถึงอะไรเงี้ย เพราะว่าด้วยตัวของมันเองเนี่ยหนักประมาณ สามกิโลนะครับ แล้วก็ packaging ก็ค่อนข้างที่จะ ใหญ่พอสมควร ถ้าเราเอ่อไป ท่องเที่ยวแบบว่า backpack ใส่กระเป๋าไปเดินป่าหรืออะไรเงี้ย อาจจะกินพื้นที่กระเป๋านิดนึง แล้วก็ ตัวมันหนักประมาณ สามกิโลนะครับ ก็ส่วนถ้าเราจะเอาทอนน้ำหนักออกโดยที่ไม่เอาขาท่อนสูงตัวเนี้ยไปก็จะทอนน้ำหนักได้เกือบกิโลครับ ประมาณ เจ็ดถึงแปด ขีดนะครับ ก็จะเหลือประมาณสัก สองโลสอง สองโลสาม อย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่าโอเค นะครับ สำหรับใครคิดว่าจะเอาไปใช้ก็ ก็ถือว่าโอเคครับ ก็ดีนะครับ จริงๆพื้นที่มิติมันก็พอๆกับเต็นท์ โครงสร้างนะ ก็พอๆกับเต็นท์นะครับ ประมาณเนี้ย สองกิโล โครงสร้างตัว packaging ประมาณ ห้าสิบ เซน สิบห้าถึงยี่สิบ เซน มิติมันนะ ก็ถือว่าใกล้เคียงกับเต็นท์นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปอย่างเงี้ย มันก็คงต้องมี flysheet อีกชิ้นหนึ่งนะครับ ก็อีกประมาณโลหนึ่ง สามารถกางในเต็นท์ก็ได้ครับ ตัวนี้ต้องเป็นเต็นท์หลังใหญ่หน่อยนึงนะครับ ถ้าเป็นเต็นท์ทรงปกติก็คงต้อง ถอดขาออกนะครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือ อาจจะจิกพื้นพื้นเต็นท์ได้นะครับ ถึงแม้มันจะมีตัวรองก็ตามนะครับ ก็ยังมีความเสี่ยงที่จะทำให้ตัวเต็นท์เสียหายได้นะครับ แต่ข้อดีคือมันก็อย่างที่ว่ามันยกพื้นสูงนะครับ พื้นที่ขรุขระยังไงก็ นอนสบายไม่ต้องใช้แผ่นรองนอน ครับก็ ขอบคุณนะครับที่รับชม Storytripper นะครับ ขอบคุณครับ